สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราทุกๆประเทศรวมกันทุกคน และก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิปคอมเมนต์ทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการคำนวณรายวันนำมาฝากนะคะ มายเลิฟเจจะทำเป็น 2 คลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเช้า มายเลิฟเจเจ จะทำนะคะ คือรอบเช้า มายเลิฟเจเจ จะทำให้คลิปหนึ่งและรอบเย็นก็จะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าทำรวมกันแล้วมันยาวเกินไปเนาะนะคะ เดี๋ยวมันเลยเวลามายเลิฟเจก็เลยจะทำของหุ้นเช้ากับหุ้นเย็นคนละคลิปกันนะคะ ทุกคนเนาะนะคะอุ้ยสิวเถ่าด้วยพี่น้อง <laughs> สิวแก่ค่ะเนาะอันนี้ก่อนจะไปฟังเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนจาก มายเลิฟเจเจ ก่อนนะคะ ทุกคนเนาะไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุน การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงสูง ไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรความเสี่ยงมีทั้งนั้น ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังให้มากๆ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ไม่มียานวิเศษใดๆที่จะยังรู้อนาคตนะคะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณคิดค้นขึ้นมาตามสูตรนำมาฝากทุกคนนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มายเลิฟเจเจ พูดหน้าสื่อหน้าจอไม่สามารถไปจับมือใคร ให้ไปล้วงสตังของตัวเองไปล้วงเงินของตัวเองออกจากกระเป๋าได้นะคะ อยู่ที่แต่ละท่านจะวิเคราะห์คิดแยกแยะนั่นแหละค่ะ วิเคราะห์เอาว่าสิ่งที่มายเลิฟเจคำนวณลงไปนะคะ เชื่อถือได้หรือไม่ได้ก็ดูตามสูตรกันแล้วกันนะคะ ส่วนตัวเต็มที่กับทุกสูตรที่คำนวณแหละค่ะ แต่เราไม่รู้อนาคตไงคะว่าสูตรที่เราคำนวณไปตัวเลขเขาจะมาตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ของรอบเช้านะคะ เอารอบเช้าก่อนเนาะเช้านะคะ นิเคอิฮั่งเส็งวันนี้หลุดทั้งเช้าและบ่ายต้องขอโทษทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นิเช้าให้เด่น10จับคู่นะคะ17 08 10 05 58 87 3ตัวนะคะ817 708 510นิเคอิบ่ายนะคะ เด่น31จับคู่นะคะ35 19 31 14 49 95 3 ตัวนะคะ 935 519 431 ห้างเช้านะคะ เด่น 2 3 จับคู่ 2 4 3 8 2 3 3 6 6 8 8 4 3 ตัวนะคะ 8 2 4 4 3 8 6 2 3 ห้างบ่ายนะคะ เด่น 2 8 จับคู่ 2 4 8 0 2 8 8 6 6 0 0 4 3 ตัวนะคะ 0 2 4 4 8 0 6 2 8 ค่ะ อันนี้หุ้นรายวันที่ My Love J ลงให้ไม่รู้ว่ามีโฆษณาเข้าหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่า My Love J คิดว่าการคำนวณของ My Love J ไม่ว่าจะเป็นการลงหรือว่าพูดนี่อาจจะไม่ได้รายได้นะคะทุกคน เพราะว่า My Love J ไม่เคยเข้าไปดูคลิปของตัวเองสักทีนะคะ เพราะว่ามันจะผิดกฎเขาเนาะ ถ้า FC เก่า My Love J ที่ดูนะคะ ดูการคำนวณที่ My Love J คำนวณให้นี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะว่าคลิปที่ My Love J พูดเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ การคำนวณรายวันไปฝากเนี่ยมันมีโฆษณาเข้าหรือเปล่านะคะ My Love J อยากรู้ค่ะทุกคนเนาะว่าสิ่งที่ My Love J คำนวณลงไปนี้มันสามารถสร้างรายได้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า My Love J ทำงานเกี่ยวกับ YouTube เนาะนะคะ เราทำมาหากินทางด้านนี้ก็อยากจะรู้นะคะ ทุกคนเนาะก็ลองคอมเมนต์มาฝากมาบอกด้วยนะคะ ทุกคนเนาะเรามาดูนะคะ จีนเกาหลีไต้หวันนะคะ วันนี้จีนเช้าหลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยส่วนจีนบ่ายนะคะ เข้าตัวเด่นรอง 6 เจาะ 60 นะคะ ในสูตรมี 01 แต่ My Love J จับ 01 ให้ไม่ได้จับได้แค่ 60 นะคะ ไต้หวันนะคะ เข้าตัวเด่นรอง 8 นะคะ ในสูตรมี 82 แต่ My Love J จับให้ไม่ได้ ใครลงทุนเป็นจะได้นะคะ เกาหลีนะคะ ในสูตรมา 3 ตัวนะคะ แต่ My Love J จับ 3 ตัวให้ไม่ได้ เข้าตัวเด่นรอง 7 นะคะ แล้วก็เจาะ 74 แล้วก็ 04 นะคะ เรามาดูของพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ My Love JJ ให้จีนเช้าเด่น 10 นะคะ จับคู่ 19 07 0 08 87 79 3 ตัวนะคะ 719 907 810 จีนบ่ายนะคะ เด่น 07 จับคู่ 07 01 76 79 96 61 3 ตัวนะคะ 601 176 907 มาต่อกันที่ไต้หวันนะคะ เด่น 20 จับคู่ 27 08 20 09 98 87 นะคะ 3 ตัว 827 708 920 นะคะ ต่อกันที่เกาหลีค่ะทุกคน เด่น 48 จับคู่นะคะ 47 80 48 89 90 07 3 ตัวนะคะ 047 780 948 นะคะ ก็ครบแล้วสำหรับเช้านะคะ เดี๋ยวเรามาต่อของช่วงบ่ายเย็นนะคะ ถึงรอบดึกนั่นแหละค่ะเนาะดึกแต่ว่าสำหรับสามรัฐเดี๋ยวเรามาคำนวณพรุ่งนี้กันเนาะนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่ มายเลิฟเจเจ คำนวณเข้าแล้วกันนะคะ ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนธุรกิจการงานที่ทำอยู่ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ